สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ สวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ แล้วก็เรื่องอะไรอีกครับพี่น้อง FC นะ ก็เรื่องป่าสงวนนั่นแหละครับพี่น้อง FC นะ เรื่องป่าสงวนนะครับเนาะ แล้วก็เรื่องการตักไข่ ตักไข่นี่ โอ๊ย ติดคุกครับ ติดคุกครับ <laughs> หนักเท่าใดครับ คดีตักไข่นี่หนักเท่าใดครับ ติดคุกครับพี่น้อง FC ออกมาเว้านะ แล้วก็เรื่องอันคดีป่าสงวน โอ้ ไม่ผิดครับ ไม่ผิดครับ เล็กน้อยครับ <laughs> โอ้ย ตายนะครับพี่น้อง FC นะ บางครั้งก็อยากหัวเราะนะ สิ่งที่มันพูดเนี่ยนะ บางครั้งพูดก็เหมือนไม่เหมือนนักกฎหมายนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ นะ บางครั้งนี่ก็ โอ๊ย ป.4 ก็ยังเว้าอันนั้นกว่ามึงอีกนะ <laughs> คดีตักไข่นี่ก็เป้าผิดแฮงผิดคักผิดแน่เนาะ แต่คดีป่าสงวนนี่ โอ้ แค่สวมสิทธิ์นะครับนะ สวมสิทธิ์ แล้วก็การที่เข้าไปทำประโยชน์นี่ไม่ได้บุกรุก ไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่านะครับนะ ไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าเลยครับผม แค่เข้าไปกำจัดวัชพืช อ้าว กูงงเลยกูนะ นะครับนะ แค่เข้าไปกำจัดวัชพืช ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพดินเลยนะ เราไปปลูกป่าด้วยซ้ำนะ เราปลูกกล้วยปลูกทุเรียนเนี่ยคือการปลูกป่านะ ทำให้ป่าไม้เขียวขจีขึ้นมานะครับ <laughs> อ้าว มึงก็ไปเว้าเด้ออยู่ศาลเด้อ แบบนี้เด้อ นะ ไปเว้าแบบนี้เด้อ <laughs> ไปพูดให้ศาลฟังแบบนี้นะ มึงพูดอย่างที่มึงไลฟ์สดเนี่ยนะ นะ <laughs> นะ ไปเว้าแบบนี้เด้อ นะ แล้วลูกความมึงจะเข้าไปตารางไวๆ <laughs> ลูกความมึงจะเข้าไปอยู่คุกไวๆ นะ แบบนี้ <laughs> ก็อย่าแล้ว มันจะเข้าคุกก็แล้วแต่มันแหละ เงินกูก็ได้เนาะ ความคิดมันจะเป็นแบบนี้นะ เข้าคุกก็อย่ามันแล้ว เงินกูได้เลยเนาะ <laughs> ใช่ไหมพี่น้อง FC นะ นะครับ กูจะบอกมึงคักๆ นี่แหละนะ ป่าสงวนนี่นะ <laughs> วันหนึ่งเขาก็ไม่ลดนะ ไม่มีอภัยนะ โทษมันหนัก โทษมันแรงนะ กูบอกให้มึงนะ 3 ไร่เป็นเท่าไหร่ครับนะ จำคุกกี่ปี ไม่รอลงอาญา ปรับไร่ละ 200,000 บาท แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะ กูจะบอกให้มึงคักๆ นี่นะ <laughs> มึงจะบอกว่าไม่ผิดนะ คดีเล็กน้อยเอาเลย ไม่ต้องห่วงนะครับนะ เชื่อผมครับนะ เชื่อเต็กแล้ว เชื่อเต็กเลยอีพ่อ <laughs> เชื่อมันก็ไปนอนอยู่คุกพู้นแหล้วครับ <laughs> บ่ได้นอนเฮือนเด้อนะ บ่ได้นอนเฮือนใหม่เด้อ กูสิบอกมึงคัก <coughs> สิ่งที่มันเร่งสร้างบ้านตอนนี้ในนิทานเรื่องนี้เนี่ย มันจะไปนอนก่อน นอนเฮือนนะ ก่อนสิไปเข้าไปนอนอยู่คุกในกูว่านี่ <laughs> มันรีบสร้างให้มันเสร็จไงครับพี่น้อง จะไปนอนอยู่บ้านใหม่ก่อนเนี่ย บ่มีโอกาสได้นอนนะ นะ ย่านขี้เกียจไปนอนก่อน <laughs> มันสิเข้าไปนอนก่อนนั่นน่ะ ก็มันสิไปนอนอยู่ตารางนั่นน่ะ กูบอกมึงนะนี่ นะ มึงอย่าเฮ็ดเป็นหลิ้นเขาเด้อ นะ อย่าเฮ็ดเป็นหลิ้นเขานะ มึงเสียก็เพราะอะไร พวกริ้วล้อมึงออกมาท้าเขา ออกมาท้าเขา เป็นไงครับ ไว้มาท้าเขาก็ทุกเขาก็ไปตั๋ว <laughs> ตอนนี้เขาจะเร่งอยู่เด้นี่ เขาจะไปเร่งอยู่ในคดีนี้นะ จะให้มันดำเนินหน้าต่อไปเนี่ย มันล่าช้าไงครับ ตอนนี้ในนิทานเรื่องนี้นะ ก็จะไปไล่บี้อยู่ตอนนี้นะ มึงก็จะหนาวขี้เข้าไปอีกทีนี้นะ มันเป็นจั่งใด มันคาหยังอยู่ มันคาหยังอยู่ อยากได้หยัง หลักฐานหยัง เขาสิจัดให้นี่ มันเร็วๆ นี่ จักบ่ใจฮ้อนเลย <laughs> ขาดตัวใดเว้ามา ขาดสิ่งไหนไม่พออะไรเว้ามา เดี๋ยวจัดให้ <laughs> อยากได้หลักฐานไปได้ อยากได้ภาพคลิปวิดีโอบ่ คือไปได้ สิเอาแบบล่มตูมบ่ โงยตูมบ่ เอาแบบใด <laughs> ขาดเหลือหยังเว้ามา มันคือหายากหาซาแต่หลักฐานนี่นะ มันยังบ่พอติ ฮะ หรือยังไง <laughs> มันเป็นจั่งใด ขาดหยัง มันเหลือหยัง เว้ามา แม่นบ่ นะครับ ถ้าเบิ่ง รอดูนะครับพี่น้อง FC ใสๆ เต็กแล้วครับ <laughs> ใสเต็กแล้วครับพี่น้อง FC นะ เรื่องนี้นะ อย่าทำเป็นเล่นนะ กูบอกไว้เลยนะ นะครับนะ สิไปนอนอยู่ฮ่องกงพูดได้บัดนี้ โอ้ย พวกริ้วล้อแต่ละตัว แต่ละตัวออกมาเถียงแวะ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 แหละครับตอนนี้ <laughs> ออกมาเถียงอยู่แวะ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 นะครับ แต่ละตัว นะ ผู้เอาใจดีนะ เอาใจเถียงแทนแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> เถียงแทนเขามันเฮงเร่งเขาไปเต็กบัดนี้ เอาไปท้าทายเขาไงครับพี่น้อง FC ปากมึงบ่อยู่สุขไง <laughs> ปากมึงบ่อยู่ซื่อๆ นั่นน่ะ ไปท้าทายเขา แล้วก็ไปเร่งให้อีกแหละครับ ไปเร่งคดีให้มันเร็วกว่าเก่ากว่าเดิมแล้วบัดนี้ เนี่ย สงสัย จะแม่นลักกันแฮงล่ะ ฝรั่งสูเนาะ <laughs> ฝรั่งลักทรัพย์จะแม่นลักกันแฮงเนาะ ลักหมากลักไม้ ลักให้ไปอยู่เรือนจำไวๆ <laughs> กูงง สูไปลักกันภาษาหยังวะ ฮะ ไปลักกันภาษาหยัง <laughs> ไปเร่งแล้วครับ เขาบี้คดีให้มันเร็วกว่าเก่ากว่าเดิม นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนี้ไงนะ <laughs> กูก็งงกับพวกมึงนะ เอาเต็กเขาแล้วครับพี่น้อง FC นะ กูบอกมึงคักๆ นี่แหละนะ อย่าไปหยอกนะ กับคดีป่าสงวนนี่ มึงอย่าเฮ็ดเป็นหลิ้นเขานะ นะ โทษมันแฮงเด้อ มันหนักเด้อ กูบอกมึงคักนะ นะครับ แล้วทุกวันนี้นะ การตัดไม้ทำลายป่านี่นะ ป่าไม้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเนาะ การตัดไม้แล้วทำให้ดินสไลด์ เวลาหน้าฝนนะครับเนาะ เกิดอุทกภัยนะครับ น้ำป่าไหลหลากเนาะ มันไม่ใช่ภัยธรรมชาติหรอกครับ มันเกิดมาจากฝีมือคนทั้งนั้นนะ เขาก็เลยนะครับเนาะ มีมาตรการนะครับ มีบทลงโทษอย่างรุนแรงนะครับเนาะ วันนี้มันสองแปลงได้บาดนี้ครับ บริษัทนี่มีอยู่สองแห่งนะครับนะ สองแปลงเด้อค่ะเด้อบัดนี้ แปลงที่สองก็ตามมาติดๆ บัดนี้ เอาเบิ่งเอาแล้วครับบัดนี้ มันจะได้รอลงอาญานี่บ่ <laughs> จะไปบวกของคนอื่น แต่มันจะมาบวกของตัวเองได้บาดนี้ นะครับ พี่น้อง FC มันจะมาบวกของตัวเองได้นี่ มันสิบาปกรรมได้ กรรมเวรได้กับบัดนี้นะ เพื่อที่ใส่ร้ายใส่ความเขา แต่ตัวเองโดนเองได้บัดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อครับ <laughs> มันจะเป็นดั่งคำสาบานหรือเปล่าครับทีนี้ <laughs> ปฏิแก้วจ๋าได้ครับ <laughs> เห็นบอกเขาขังนกแก้วใส่กรงนั่นนะ แก้วจ๋า <laughs> นะ นี่จักจะบอกแก้วจ๋า นะ แก้วจ๋า แก้วจ๋า แต่ก็ไปขังไว้กรง <laughs> นะ แห่งที่สองบัดนี้กำลังสิมาปักป้ายนี่ กำลังพิมพ์อยู่เด้บัดนี้ ก็จะไม่นานล่ะครับพี่น้อง FC เขากำลังพิมพ์ป้ายอย่างดีเลยครับพี่น้อง สีเขียวอ่องตองเลยล่ะ สีเขียวเหนียวซับอีกนั่นน่ะ นะครับนะ สองคดีเลยบัดนี้ สองหม่องเลย แยกกันเลยบัดนี้ นะ <laughs> กูบอกเลยกูอุกนำ